สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7:20 นาทีครับ 7 โมงเช้าครับ 9 นาฬิกาครับ หลังจากเตยลากเก็บของเสร็จครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องบ่าวตุ้ยกับไทยเบิ่งคือเก่าครับนี่ครับ ที่มารับมานอนครับ นี่ครับ เหลืออีก 15% ครับ 10% บ่ฮอดซ้ำแล้วก็เสร็จแล้วครับนี่ วันนี้เราจะเดินทางไป สุรินทร์ 200 กิโล 200 กว่าๆครับ 209 นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่เหมือนเดิมครับอันเนี้ย คนอันเนี้ย อันเนี้ยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง เสือพากันกินข้าวกินน้ำนี่ครับ เข้าสู่ภาวะปกติเมื่อวานที่ แต่สวดสวดอยู่คนหลายครับ ครับพี่น้อง เครื่องนี้บ่มีไผกล้าปานใดครับบ่มีไผกล้าเลยครับ ปรับ100,000 บาทปรับ100,000 บาทแล้วกันใส่คำมาล่ำน้องครับกล้องวงจรปิดเป็นร้อยตัว อันเนี้ยครับ คนเต็มหมดเลยครับพี่น้อง ก็จะมักมวนครับ มักมวนแห้งวันนี้ นี่ครับ มันนี่โอ้ยมันนี่หลวงปู่เพิ่นมาครับมันนี่บ่มีวาสนา ก็ไหว้เพิ่นน่ะสาธุปู่ ลูกขอ ให้ลูกบ่ขอจังไดล่ะขอปลอดภัยก็พอ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้ทุกคนในวงสาวน้อย นี่ครับพี่น้อง ที่เป็นจังไดกล้องผมมันสั่นสั่นเนี่ย ครับพี่น้อง เต็มมาได้ครับนี่เต็มเบิดแหละ ห้องน้ำก็อยู่พุ่นครับอยู่คนละฟาก ไกลครับ จะพายางเบิ่งครับพี่น้อง ยังหญิง กินอะไรมา นี่ครับพี่น้อง โอ้งามเลยพี่น้องงาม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 
โอ้ยฉันมันหิวขอใช้กันยางมันถึงค่ะ
พามาเบิ่งเจดีย์ครับ กับห้องน้ำฟังพูนเงียบกริบตอนนี้
จำได้อยู่ดิ
แมนแมนแมน
จำได้อยู่
แมนแมน
ก็เลี้ยงกอดเอวเคย
ขึ้นแล้ว
เอาอีหลี มือไปเซเว่นน่ะ มันอยู่นี่เด้ ตอนเพชรลำเพิ่นเรียน
นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ พายางเลาะเบิ่งเลยครับ มาเจอแล้วครับมาเจอแล้วรอบที่สอง พูดโบยานกล้อง <laughs> แลนใส่เลยครับ โอ้ยหลังจากพาเบิ่งหมู่บ้าน สาวน้อย น้องหญิง แพนใส่กล่องเลยครับเอ้ยแพนสบอแพนสบอ <laughs> ไข่เนี่ยคือสีไข่เนี่ยละบัดนี้เป็นไข่เป็นไอ มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงตะปูดวะ ฮะ มื้อนี้คือบ่ได้ยินเสียงตะปูดวะ
กำลังจริงจังกับงานอยู่
จริงจังดิ บอกกูเธอต้องได้ยินเสียงตะปูดนะ ตะปูดใส่นอตะปูด อ้าว ทำไมวันนี้เงียบเสียงอย่างตะปูด
ไม่ต้องพูด
<laughs> ปูด วันนี้ไปไหนปูด
วันนี้จะไป
จะพาไปเที่ยวไหน
บองสรันเนียง
นี่ อ้ายฮักน้องอีกแล้ว
<laughs> วันนี้จะไปอะไรฮะ อำเภอหยังก็ ลำนาลาย บองสรันเนียง
นี่ โอ้ สิไปบ้องสลันเนียงเตี่ย แสดงว่ามีประวัติได้ดิเนาะ ฮะ เคยมีประวัติเตี่ย เคยเตี่ย
ไปสุรินทร์ พอกินสุราเนี่ยเขาเรียกแมวสุรินทร์
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใกล้ละ ใกล้เสร็จละ หมาอ้วนรถบัสเฮา เอ้ย สายล่า <laughs> โตมึงยิ้มนะโตเอ้ย ยิ้มนะ เออ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ที่ได้เดินทางแล้ว คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับยอดการติดตาม ยอดการเบิ่งนะครับเนาะ ให้กำลังใจทีมเพชร ทีมสาวน้อยเฮาสุขุทุกคนนะครับเนาะ แล้วเราก็จะเดินทางไปด้วยกันจนจบฤดูกาล เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิมีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งครับ เท่าที่เบิ่งได้ เท่าที่ถ่ายได้เนาะ แม่ลำไย แม่ลำไยถั่ว <laughs> แม่เบิ่งหยังแม่เบิ่งเส้นทางสิหรือเบิ่งหยัง โอ้ เอา ครับ กดสตาร์ทเครื่องนะครับ เอา ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ